สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะ อยู่กับเราสองคนค่ะ แน่นอนว่ามีเรื่องราวแซ่บๆมาเมาท์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ไม่รอช้าค่ะไปที่ประเด็นแรกเลยนะคะสำหรับเรื่องของหนุ่มอาเล็กธีรเดชค่ะ คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่แฟนคลับเนี่ยคือถ่ายคลิปตอนที่หนุ่มอาเล็กธีรเดชเนี่ยเดินมาแล้วแบบขอจับมือแต่ทางด้านหนุ่มอเล็กเนี่ยคือได้ปฏิเสธไปเพราะว่าบอกบอกในคลิปแล้วว่ามือมันเปียกเออไม่อยากจับอะไรแบบนี้
ถ่ายไว้ มือเปียก ใช่ เหมือนรู้สึกว่าเพิ่งจะเข้าห้องน้ำมาด้วย
ใช่แล้วแบบน่าจะกลัวว่ามันสกปรกก็เลยแบบเออขอแบบไม่ได้จับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ก็ไม่วายค่ะโดนแซะว่าแบบหยิ่งซะงั้นอา
อืม ขอยังไม่จับ แล้วโดนเปรียบเทียบด้วยไปถึงแจ็คสันหวัง
อาเปรียบเทียบว่าไงคะ อาโอ้โฮเปรียบไปไกลนะ
เปรียบไปไกลมาก
ใช่ค่ะแต่ล่าสุดนี่ก็คือทางด้านสาวโบว์เมลดาเนี่ยก็คือแบบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเออมีโอกาสได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้หยิ่งนะเออคือออกตัวเลยว่าพี่อเล็กเนี่ยไม่ได้หยิ่ง
อืม ใช
อื่ มคือถ้าพี่อเล็กหยิ่งเนี่ยคือคนทั้งวงการเขาก็หยิ่งแล้วอะไรแบบนี้อะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวโบกันเต็มๆเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ถูกต้อง
บางคอมเมนต์ก็บอกว่าพี่เล็กหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อื ม โอ้โห <laughs> ถ้าอเล็กหยิ่งทั้งวงการคงหยิ่งมากแล้วมั้ง หนูว่าอเล็กไม่น่าจะหยิ่งอะค่ะโอ้แล้วก็ในคลิปโบอะเห็นแล้วว่าเขาก็บอก
เออ เขาไม่คุย
เขาถามว่าพี่อเล็กขอจับมือหน่อยนางก็บอกมือเปียกมือเปียกอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อืม
อยากจับมือเปียกๆกันเหรอแบบ
เออ
มันอาจจะเลอะอะไรมาสักอย่างแหละ
เออ
อืม
เขาก็เลยเกรงใจว่าเฮ้ยมีคนมาถือไมค์
เออมาแล้วค่ะ
นั่นแหละค่ะเขาหนูว่ามันมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาก็หวังดีด้วยว่าไม่อยากให้พี่คนสวยคนนั้นเอ่อรู้สึกอีเดียดมืออีเดียดใช้คำว่าอะไร
อืม เออ มันเปียกอะเนาะมันเลอะเทอะ
เปียกเลอะเลอะมือเลอะมือเลอะมือ
เออเลอะเทอะเลอะเทอะเลอะเทอะมืออะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบไปฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์มาอาจจะเหนียวอยู่อะไรเงี้ยเออก็สงสารเขาเหมือนกันเดี๋ยวเจอเขาหน้าหนูเชื่อว่าพี่เล็กต้องจับมือแน่นอน
อืม เออ เออได้เช็ค feedback ไหมลูก
มาเรียกใหม่
อ่ะก็อย่างที่สาวโบบอกนะคะว่าหนุ่มอเล็กจริงๆคือไม่ได้หยิ่ง
ไม่ได้หยิ่งถ้าอเล็กห่ยิ่งก็คือทั้งวงการก็คือหยิ่งแล้ว
ใช ก็หยิ่งแหละ ใช่แล้วอย่างอย่างที่บอกอะคือมือมันเปียกอะเป็นเราเราก็ไม่กล้าจับนะ
ใช่ ถูกต้อง
ใช่แล้วคือแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นมือที่เข้าห้องน้ำมาแน่นอน
ถูก แล้วใครอยากจะจับล่ะ
ใช่ ถูกต้อง
เขาก็กลัวแฟนคลับก็ถ้าแบบว่า
อืม
มือเปียกๆไปจับอีกก็จะโดนอีก
ใช่ ถูกต้องแต่ก็แปลกเหมือนกันก็ยังโดนแซะอืมแต่ก็อยากให้เข้าใจหนุ่มอเล็กแล้วกันเนาะอาค่ะอะไปที่ประเด็นต่อไปค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะ ยังอยู่ต่อกันที่สาวโบเมลดาคนเดิมค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเคยเอ่ยปากว่า
อืม
ถ้าเพลงแฟนผมน่ารักถึง ยี่สิบ ล้านวิว
อา
จะเลี้ยงแซลมอนยกกองถ่ายกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งผลปรากฏว่าเพลงนี้เนี่ยก็แตะ
อา
ยี่สิบ ล้านวิวจริงๆค่ะ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยเจ้าตัวจะว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
นะลูก
ก็ก็ดีใจมากๆค่ะ คือแรกๆเราคาดหวังไว้เลยแค่แบบสักห้าหกล้านก็ก็เยอะแล้วนะในในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ย
อืม ก็ดีแล้ว
โหยี่สิบล้าน
อ๋อ
ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วก็ดันไปพูดกับพี่ๆในกองแล้วว่าถ้า ยี่สิบ ล้านนะพี่แซลมอนยกกองแน่นอนไม่ต้องห่วง
อ่าแล้วยังไงล่ะ
ตามนั้น
ก็ต้องเลี้ยง
ต้องเลี้ยงและต้องซื้อและอืม
อ๋อพี่แทนก็แบบกินเต็ม
เออ
ใช
ที่
่
โต
พี
นอกจากเลี้ยงแซล่มอนมีไปมงไปมูที่ไหนไหมขอให้ถึงยี่สิบห้าสิบล้านอย่างเงี้ย
ๆโบเหรอ ไม่ได้มูเลยค่ะ ไม่ได้มูเลย น่าจะเป็นแบบที่ยุคสมัยที่เพลงใน
อืม
อืม
ยุคนี้มันเป็นจังหวะประมาณนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ฟังง่าย
ฟังง่ายเต้นง่าย พอแบบเพลงแฟนผมน่ารักขึ้นมาทุกคนมาท่านี้เลย
เออขึ้นท่าก่อน
ใช่
อ่ะก็คงจะเป็นต้องเลี้ยงแล้วนะ เพราะว่าพูดเอาไว้แล้วว่าจะเลี้ยงอืม
ก็คือเกินไปแล้วเกินไปมาก
ถูกต้อง สาวโบก็บอกว่าอืมมันก็เกินความคาดหวังเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเออสักห้าหกล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแตะยี่สิบล้านแล้วอ่า
ตั้งเล่นๆไปก่อนตั้งเล่นๆผลปรากฏว่าจึกเกินจริง
ถูกต้อง อืมก็ต้องเลี้ยงนะคะอ่ะแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ฟังผลงานต่อๆไปอ่าแต่เหมือนว่าจะมีเพลงต่อไปนะอันยังไงก็ต้องรอดูนะคะอ่ะหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนครับโฟกัส
ถูกต้องค่ะ ต่อไป อ่ะยังไง ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ เวลาเดิมห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ